Burning Sword Death Sun Demo มีอะไรบ้างไปดูกัน ระบบ tutorial กระโดดไต่กำแพงได้เป็นจอมยุทธจีนสุดโหด อย่างที่ 2 วิชาตัวเบาเบาบางดุจขนนก อย่างที่ 3 ปล่อยคลื่นพลัง ปิ้ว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 
อะเดี๋ยวก่อนพี่ชาย
ฮะมีอะไรวะ
บาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
ยอดเยี่ยม
ปิ้ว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 
เฮ้ยคือผมชอบท่านี้มากเลยอะทุกคน งั้นผมขอเรียกท่านี้ว่าท่ายิงประจำเดือนแล้วกันนะ และบอสตัวแรกเกมก็ได้ส่งมาให้เราลองชิมกันแล้วนะฮะ แต่สิ่งที่ผม อยากจะบอกเลยก็คือไอ้เชี่ยแม่งโคตรนิ่มแม่งไม่เก่งกว่านี้ปะวะ เฮ้ย แล้วหลังจากนั้นบอสตัวแรกที่ส่งมาให้เราชิมก็หนีไปแล้วนะ สงสัยเราเก่งเกินไปนะ แต่เมื่อพูดถึงวิชาตัวเบาแล้วเนี่ยเราก็ต้องพลาดไม่ได้ที่มีไต่กำแพงนะไอ้เหี้ยกดผิด หลังจากนั้นผมก็รีบวิ่งตามมาครับเพื่อหวังจะปิดชีพไอ้บอสตัวแรกที่หนีเราไปนะ แต่น่าผิดหวังนะครับที่ผมได้มาเจอกับไอ้เชี่ยนี่ก่อน
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้ แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
ได้เลยเชี่ยโรสเดี๋ยวมึงรู้เลยว่าใครจะจบลงตรงนี้สัก อย่ากูไม่ยอมหรอกไอ้เชี่ยโรสเดี๋ยวกูตบแม่งแตก
นี่ข้าจะไม่เอาจริงเลยนะ ไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้มา
แล้วดูดิมันพูดโอ้โหเรื่องนี้ทำให้ผมยอมได้ไงวะ
2,000 years later.
หลังจากโดนฆ่าไป 20 ครั้งนะครับ ด้วยปณิธานอันแรงกล้าแค้นความเกลียดต่อมันก็ทำให้ผมเอาชนะมันได้ในที่สุดนะ
โหนิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
ซ้ำ
ไม่ได้แดกกูหรอก
ต่อจากนี้ก็มีแต่ลูกกระจอกนะครับงั้นผมขอตัดมาที่บอสตัวสุดท้ายเลยละกัน พอถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเดาได้แล้วนะครับว่าผมจะต้องเจอกับอะไร และใช่ครับผมตายไปไม่ต่ำกว่า10 รอบหรืออย่างนั้นผมก็ค้นพบวิธีทำให้ผ่านบอสได้อย่างง่ายดายและใช่ครับมันคือท่านี้ที่ผมกำลังจะทำให้พวกคุณดู
ชิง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 
เห็นไหมทุกคนมันหลบได้ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมสแปมไอ้ท่าเชื่อนี่จนชนะเลยครับ
ชิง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 
ตอนนี้ผมมั่นใจมากว่าผมชนะในหน้าสุดขี้โกงนี่มันสุดยอดไปเลย
ชิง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 
เอามันถึงเวลาของมึงแล้วไอ้ โอ้วันนี้แหละไอ้เชี่ยงอกมึงตายแน่เอาเชี่ยชิบหายแล้วมึงผิดทาง